ความคืบหน้าของปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายที่ติดอยู่ในตึกสตงถล่มค่ะ
สองห้าห้านนะครับ ทีมหัวหน้าทีมสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ได้นำทีมกู้ภัยดำเนินการนะครับ เจาะโพรงที่โซนซีจนตอนนี้สามารถจะนำร่างออกมาได้แล้วครับ
เมื่อคืนวันนี้ค่ะ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มีความคืบหน้าสำคัญในภารกิจค้นหาร่างผู้สูญหายจากเหตุตึกสตงถล่ม โดยทีมกู้ภัยค่ะเร่งค้นหาอย่างต่อเนื่องภายในพื้นที่โซนซี ช่วงเวลาประมาณตีสามนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพบร่างชายหนึ่งรายค่ะ ภายในซากตึกอาคารโซนซี จากนั้นเนี่ยจึงได้ทำการเคลื่อนย้ายร่างนะคะ ลงมายังด้านล่างค่ะ แล้วก็ทำการตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้ง ก่อนที่จะส่งร่างนี้นะคะ ไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ ต่อมาช่วงเวลาประมาณตีสามครึ่งค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายค่ะ แต่ว่ายังไม่สามารถระบุเพศได้ในขณะนี้ ผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมา เพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกๆคนนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยสรุปการปฏิบัติการในวันนี้ค่ะ ทางทีมกู้ภัยได้มีการค้นหาในโซนซีตั้งแต่ช่วงเวลา ห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ และได้มีการสแกนซ้ำในช่วงเวลาประมาณ หกโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งการค้นหาก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ ด้วยการสนับสนุนจากสุนัขเคนายทั้งของกองทัพแล้วก็ของตำรวจค่ะ ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มแข็ง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกนายและสุนัขเคนายทุกตัวในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ให้ลุล่วงปลอดภัยด้วยค่ะ
แบบใหม่แบบสับโซเชียลแห่แชร์ภาพสักเข่าสักฝ่าเท้าชมพู เพิ่มความลูกคุณหนูให้กับตัวคุณ ต้องบอกว่าประเด็นนี้ค่ะกลายเป็นเรื่องราวที่โลกโซเชียลให้ความสนใจแล้วก็แชร์เป็นจำนวนมากค่ะ หลังจากที่มีร้านเสริมความงามร้านหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าร้านติ๊กกะอู บริการต่อผมต่อขนตา เขาได้ออกมาโปรโมทคลิปสักเข่าชมพู สักรักแร้ชมพู สักส้นเท้าชมพู รวมไปถึงการสักบริเวณอื่น ๆ ของร่างกายที่ต้องการให้มีสีอมชมพูดูสุขภาพดีด้วย ซึ่งหลังจากที่คลิปโปรโมทดังกล่าวนะคะ ได้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลค่ะ ต่างก็มีพี่ๆชาวเน็ตหลายคนนะคะ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ หลายคนนะคะก็มองว่าเป็น beauty standard แบบใหม่ หรือว่าก็มีหลาย ๆ คนค่ะที่เข้ามาถามถึงราคาบริการ แล้วก็มีการถามถึงผลลัพธ์หลังสักอีกด้วย แต่มันก็มีบางคนค่ะที่ก็มองว่าแบบนี้เราจะอินกับ beauty standard มากเกินไปหรือเปล่า แล้วคนผิวสีเข้มล่ะสักออกมาจะดูม่วงดูคล้ำไหม ทางร้านนะคะก็ได้ออกมาบอกด้วยค่ะว่าไม่ได้มีเพียงเฉดสีชมพูแบบนี้เท่านั้นค่ะ แต่ก็มีเฉดสีให้เลือกสำหรับหลายสีผิวนั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องราวของการสักบนร่างกายเนี่ยก็เป็นความพึงพอใจของบุคคลนะคะ หลายๆคนเนี่ยเขาก็อาจจะอยากมีสีอมชมพูมากจริงๆก็ได้ แบบนี้ก็สามารถไปทำได้ไม่ใช่เรื่องผิดเลยล่ะค่ะ หรือใครที่พอใจกับสีผิวตัวเองอยู่แล้วไม่อยากไปทำอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเรานะคะก็สวยทุกเฉดอยู่แล้วค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะดูคลิปนี้จบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อยากลองไปสักหัวเข่าชมพูรักแร้ชมพูส้นเท้าชมพูกันบ้างหรือไม่ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
ไหนลุงลุงโดนตีตรงไหนบ้างเนี่ยตรงแขนเนาะมันบวม โอ้โห ทำไมมันเละอย่างเงี้ยโหแตกเต็มเลยเขาเป็นญาติเลยลุงเป็นลูกน้องเขา
เป็นลูกน้อง
อ่าไหนลุงเปิ้ลเปิ้ลพงษ์
เดี๋ยวกลับเนี่ย รู้แล้วเนี่ยกำลังกลับนี่ไง
ตกใจหนักเมื่อกลุ่มพลเมืองดีนะคะ เจอคุณลุงกำลังขี่จักรยานออกมาซื้อของด้วยสภาพที่เจ็บหนักที่จังหวัดราชบุรี โดยใบหน้าของคุณลุงค่ะ มีลักษณะบวมนะคะ แล้วก็มีรอยแผลหลายรอยเลย ส่วนบริเวณปากค่ะ มีอาการบวมเจ่อนะคะ จนน้ำลายไหลพูดได้ไม่ชัดค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีแผลบริเวณศีรษะ ส่วนที่มือเนี่ยก็ยังมีอาการบวมเต่ง ขณะที่กลุ่มพลเมืองดีกลุ่มนี้นะคะกำลังถามไถ่คุณลุงอยู่ค่ะ ก็มีสายเข้านะคะ จากนายจ้างเนี่ยพอคุณลุงรับสายค่ะ ก็ได้ยินเสียงปลายสายเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะ ได้โทรตามนะคะ ว่าคุณลุงเนี่ยอยู่ไหนทำไมยังไม่กลับสักทีค่ะ ซึ่งคุณลุงเนี่ยก็พยายามพูดนะคะ แต่ว่าด้วยปากที่เจอเนี่ยลุงก็เลยพูดได้ไม่ค่อยชัดมากค่ะ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนนะคะ ที่ทางนายจ้างเนี่ยก็ได้พูดในสายนะคะ บอกว่ากลับมาโดนแน่ๆ หนึ่งในกลุ่มพลเมืองดีค่ะ จึงได้ขอคุยกับปลายสายนะคะ แล้วก็ถามถึงสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณลุงเนี่ยถึงได้มีสภาพแบบนี้ พร้อมกับถามทางปลายสายนะคะ ว่าได้มีการทุบตีหรือทำร้ายร่างกายคุณลุงจนเจ็บขนาดนี้หรือเปล่า ซึ่งทางปลายสายก็ได้ตอบปฏิเสธอย่างชัดเจนค่ะว่าไม่ได้ทำ สุดท้ายพอวางสายนะคะ กลุ่มพลเมืองดีกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้มีการบอกกับคุณลุงว่ายังไม่ต้องกลับบ้านหรอก เพราะว่าถ้าคุณลุงกลับเนี่ยอาจจะโดนนายจ้างคนนี้เนี่ยทำร้ายร่างกายต่อได้ค่ะ ล่าสุดทางเพจเจมอยวีพลัสค่ะ ได้โพสต์รายงานนะคะ ว่ามีตำรวจสสแคมป์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมค่ะ ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณลุงรายนี้ โดยทางเจ้านายของคุณลุงคนนี้นะคะ ชื่อว่า เจ เอ นามสมมุติค่ะ ก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่าตนเนี่ยดูแลลุงคนนี้เนี่ยมาตลอด ยี่สิบ ปี พร้อมกับยอมรับค่ะว่าเคยตีลุงจริง แต่ว่าเลิกทำไปนานแล้ว ส่วนแผลในครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าลุงได้มายังไง เมื่อได้ยินแบบนั้นค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ไปถามคุณลุงค่ะ คุณลุงก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยล้มไปชนกับขอบปูนค่ะ เจ้าหน้าที่จึงได้พาตัวคุณลุงไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียด เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะ ด้านชาวเน็ตบางรายก็ออกมาบอกนะคะ ว่าลุงแกเนี่ยโดนแบบนี้ประจำหน้าบวมแบบนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ พร้อมกับฝากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลคุณลุงรายนี้อีกด้วยค่ะ